แกมัดออกบ่ได้ว่ะ <laughs> อันเข้าแช่น้ำ
อ๋อ
<laughs>
อันนี้มันเส้น
ได้บ่
ซื้ออยู่กับตังกับสี่สิบฟอง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนคอยค่ำยามแลงกินข้าวแล้วบ่พี่น้องเอ้ย
สู่มองสู่บอนพี่น้อง <laughs> พบกับเฮาคือเก่าพี่น้องซองเก่าซองเดิมเพิ่มเติมคือพวกเฮาสองคนเอง
นั่นแหละ โอ้เฮาคือเก่าพี่น้อง เออนั่นแหละ
สอง Kid Paklay พี่น้อง
มื้อนี้ก็บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงพี่น้อง เข้าตลาดพี่น้องมื้อนี้น่ะเออตลาดนี่คือตลาดโฮครัวพี่น้อง เมืองไชยเศรษฐานครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเด้เราจะพาพี่น้องมาเบิ่งค่อยค่ำยามแลงนี่จะมีคนหลายบ่หรือฮักมีซีซ้อมหยังราคาเท่าใดซีนเด้เนาะจ้ะเนาะ
แม่น แม่นเฮาสิไปเลาะหาเบิ่งว่าราคาเท่าใดเนาะหาแม่ค้าเบิ่งเนาะไปยอกแม่ค้าพร้อมเนาะ
เออ แต่แม่ค้านี่สิงามหรือบ่งามเด้
เทียบต่อแม่ค้าเราค่อยซื้อกับเพิ่นเนาะพี่น้องไป
เบิ่งพี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเด้อ
ว่าสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันไป
<laughs> กำ
แหนมแหนมมีแหนมอีก
กำ
อาจารย์
นี่คือบ่อนขายเลขเนาะเข้าไปด้านในมันจะมีหยังขายเนาะ
ส่งส่งไปก่อนมา
จะมีฮักมีซีซ้อมหยังขายเนี่ยนะโซนด้านในพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะย่างไปเบิ่งนำกันเนาะโอ้มื้อนี้ก็ใส่สีแดงจันมื้อนี้
มื้อนี้ใส่เสื้อสีแดงแพงใจเจ้า
<laughs>
ผู้สาวอันนี้ห้องเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบเจ้า
ห้าสิบ
แม่
สิบห้าพันห้าสิบพันอันนี้เด้
อันนี้เราหนึ่งแสนหก
บ่บ่เป็นเป็นควันเนี่ยนะ
เป็นข้อว่าข้อที่ค่ะ
ควันสิบพันมันมันอันนี้มัน
โดยยามา
บ่บ่อันนี้อย่าง
อันนี้หวาน อันนี้ก็เป็นเกลือเนี่ย
บ่บ่หมายถึงว่าอันที่เอามาเฮ็ดในเนื้อหมู
คน
อันละเท่าไหร่อันนี้ห้าสิบพันกับอันละแสนแต่แตกต่างกันหน่อยนึงแต่ว่าอันนี้ อันนี้โลนึง
อ๋อ
อันนี้โลนึงอันนี้สองโลอันนี้ครึ่งโลอันนี้โลนึงเนาะอันนี้แสนนึงอันนี้ห้าสิบสิเป็นยอเนื้อแบบนี้เนาะเป็นตาแซ่บเนาะมาซื้อได้เด้ออยู่ตลาดหัวครัวพี่น้อง
อืม <laughs> เออเนาะ
มีหลากหลายเนาะ
พาเบิ่งผักมีซีกระป๋อมเบิ่งบรรยากาศพี่น้องโอ้คนเริ่มหลายแล้วจ้ะเนาะ
อันนี้อันนี้ขนมอะไรแหนบสาลีโอ้อันละเท่าไหร่สามอันสิบพันกีบสิแซ่บไปหูเฮ็ดบ่เนาะ
<laughs>
สามอันสิบพันกีบ
ออกมาจากสื่อเนาะ
ถามไปก่อนเนาะถามไปเบิ่งก่อนเนาะแล้วค่อยมาเอาทีหลัง
<laughs>
หมากบัวหนามเอาหมากบัวเหรียญเนาะ
หมักทุเรียน <laughs> มักทุเรียน
เดี๋ยวคุณจะติดตามนี่เลยเนาะตามป้ายเลย มาเบิ่งมีหลากหลายแนวกินพี่น้อง
ปลาพี่น้องปลา
สวัสดีอันนี้อันนี้ อันนี้โลเท่าไหร่หรือขายเป็นโล
โลหกสิบพัน
โลโลนึงฮอตโลบ่
สามสามตัวต่อโล
สามโลต่อโลเนาะ โลหกสิบพันบาท บ่ได้ขายเป็นโลเนาะ
ปลากดนี่เลย
อันนี้อันนี้ปลากดอันนี้คือกันบ่ ขายเป็นโลคือกัน โลละ แสนห้า
ปลาสะงวโอ้
อ่า
แพงแห้งเนาะ <laughs> ปลาสะงวแพงแห้ง
เป็นแซ่บกัน อันนี้ก็ปลาหนังเนาะปลาหนังคือกันเนาะ
เบื้องหลังอะปลาหยัง กบอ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 บทางเด้อ
อ่ากันเนาะแล้วกันนี่เนาะ อันนี้ครบเลี้ยงหรือครบอืม ครบเลี้ยงเนาะอันนี้ครบเลี้ยงเอียนพี่น้อง
กบเลี้ยง
นี่เอียนเลยเนาะ นี่ก็เป็นปลาหนังคือกัน
ปลาเนี่ยเนาะ
นี่โลเท่าไหร่ได้ ตามเอาตัวนี้บ่
ฮะ
อันนี้โลเจ็ดสิบพัน
เออ
อันนี้ปลาอย่างก่อน ปลาเบิก
ปลา
ปลาเบิกพี่น้องน้ำมันได้ใส่เลย
เอออันเหลียงบ่
มาเป็นไทยวะ
เพิ่นเทินเหลียงบ่เนาะเออปลาน่ะมันจะใส่
ปลาบึกโลเจ็ดสิบพันเด้อพี่น้องเนื้อปลาบึกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเคิง
แสนสิบเด้อ
ของ อันนี้
อาหารการกิน
ก่อนเราไปย้อนที่หลัง โลเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบห้า
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด คือกันเนาะ
ปลาเนี่ย
มาอันนี้ฮอตโลป่ะเนี่ย
โลขึ้นเมื่อ
โลสี่สิบได้ป่ะเนี่ย โลสี่สิบได้บ่
คือที่กับตังกับสี่สิบพอ
<laughs> ต่อเองบ่
รอก่อนต่อได้เราจะเอาต่อ
เออ <laughs> ต่อกันนะ แน่สี่สิบห้าเนาะ
สี่สิบห้าคือเก่าแล้ววะ
<laughs>
กะสี่สิบห้าคือเก่าเนาะ
แต่ตัวใหญ่ ต่อแม่ค้าไปเนาะอันนั้นคือโซนขายซีนไปแล้วอันนั้น บ่ฮู้สิเอาผักหยังไปแล้วยังแบบ
ก่อน ต้องต้องถามไปก่อนแล้วค่อยถามมาเอา
<laughs> หาเบิ่งอันน่ะมักแตงกิโลหนึ่งเท่าใด
อันนี้โลเท่าไหร่มะแตงเนี่ย โลห้าห้าว่ะ โลนึงเนาะ
<laughs>
โลนึงเนาะแล้ววะ
เออได้รับได้เออนำ
ห้าห้า โลห้าห้า
เบิ่งเลย
อันนี้เดี๋ยวมัดเท่าไหร่เนี่ย มัดเท่าไหร่เนาะ
โลสองห้าค่ะ
เอาขายเป็นโลเนาะ
อืมโอ้ครับเป็นรถพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ไป คนหลายเนาะ
แบบ อ่าแบบอ่า ชิ้นดาดบอเนาะ
อืมไปได้เป็นจุ่มก็ได้ครบสุด
ดูลูกชิ้นดู
ไปหน่อย
แล้วก็มาโซนขายเนื้อเนาะ
ขายเนื้อขายซี้น
ขายเนื้ออะไร
หกสิบห้าค่ะ
เนื้อหมูเนาะ
ซี้นนะ
ตัวไหนได้
โลเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้เจ็ดสิบห้าตัวนี้แปดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
แปดสิบห้า
อัน แปดสิบห้า พันหนึ่งเขาต้องเท่าไหร่นะ เงินบาทพันหนึ่งต้องเท่าไหร่
เงินบาทเขาบ่อยากแลกนะมันมันบ่อยู่กับ
โอเค
ทะเลนี่ก็ได้
เออ เดี๋ยวเราไปนะกันเดี๋ยวไป พูดเราไปห้ามซี้นเนาะอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวรู้จักกันเฮ้จะขายดีบ่ซั่นนะ
สบายดีได้ขายดีบ่
ขายดีบ่ช่วงนี้
ขายดีบ่
ยังไงลูกเอ้ย
ขาย
เอ
ได้ขาย
ดีอยู่
อเห็นเห็น
ซอยไปเถานะไว้งามๆไว้
อันนี้
เห็นเห็นหน้าก็บ่ลูกเคย
งามเลยบ่
โอ้สีมันงามเลย
อันนี้โลเท่าไหร่เนี่ยบัดนี้น่ะ เอาแสนนึงได้บ่เนี่ย เอาลูกเขยเนาะ
<laughs> ลูกเคย
เอาแสนหนึ่งก็ได้แต่บ่ฮอดโลเลย
เอากับฮอตโลแล้วเนาะ
แน่
เอาแสนหนึ่งก็ได้สามเงิน
ได้บ่แสนหนึ่งฮอตโลเนาะ
บ่ฮอด
<laughs>
พันหนึ่งก็เท่าไหร่
กินหรอก
พันหนึ่ง แสนเอ็ดอ่ะ เอาเอาวันนี้ไปโลนึงเนาะ
อืม หมูเผาเฮ็ดหยังกินน่ะลาบบ่จารย์ ลาบเนาะ เฮ็ดหยังน้อเฮ็ดหยังน้อ
เนาะ
นี่นะครับ
ไม่ได้มาถ่ายไม่เถาได้ไม่เถาไล่ใส่
เด้อไหลใส่เอาแต่ <laughs>
กินอะไรเนาะ
ไล่ใจ
เอาเอาซี้นน่ะบ่เอาอันไปไปก้อยก็ได้แม่นบ่
เอาไปก้อยเนาะ
เออ
เอาอันนี้เนื้อแดงๆหนึ่ง
ก้อยก็ได้เอาไปไปของแดง
ผมก็มามาด้วยเสื้อชุดสีแดงเนาะแหงใจเนาะ
เอาขนาดนี้ก็ <laughs> นี่เพิ่นว่า
โอ้ก็เศร้าเหรอเนี่ย
<laughs> อันนี้อันนั้นเนาะแม่ค้าเพิ่นรู้จักกันเนาะ
ไปเท่าเลย ชีวิตไปเท่ามาตัว
รู้จักกันนี่แฮมเด้ แฮมตลอดเด้มาหาเพิ่นน่ะจะแฮมตลอดเนาะ
แถมแถม
เออ
อาหารนี่เด้ออยู่ตลาดหัวครัวเนาะ
อืม
อยากได้เนื้ออยากได้ซีนเนาะมาโซนนี้เนาะ อาหารนี้ใจดีแถมเนาะงัวสดเนาะซื้อแล้วเป็นแถมมาอีก
งัวสด งัวสด หัวเผาเนาะไอ้เนาะเออ
เอาแล้ว
อืม
มีพวงพร้อมสด
<laughs>
บอกคนนี้สิบสองโมงเปิดห้าง
เออ
แต่ว่าแม่ค้าว่าสิบสองโมงเปิดห้านเพิ่นว่า
อืม
เออ
แท้เลยหัวหมูอะพี่น้องหัวหมูแท้อันนี้เราจะไปซื้อผักเนาะพี่น้องเนาะไปซื้อผักนำกันว่าราคาผักนี่เท่าใดเท่าใดเนาะ โลนึงสี่สิบพัน เพิ่นเอา หมากเดียวเพิ่นบ่ขายเอาครึ่งโลเนาะเอาเป็นโล ประมาณ
ต้องต้องอย่างนี้
ต้องคิดปากลาย
หลาย
คิดปากลาย
แม่
อันนี้แฟนเนาะส่งไอ้น้อง
แม่ แม่เพิ่นเป็นแฟนเด้อเพิ่นติดตามเพิ่นตลอดเด้อ
อ่าใจเด้อ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวพี่น้อง
ซื้ออหย่างไปกินเนี่ย
แม่
เขาเปียก
ไปให้ข้าวเปียกกิน
เออ
อันข้าวแช่น้ำ
อ๋อ
<laughs>
อันนี้เป็นเส้นเส้นแซ่น้ำแม่น
เส้นเหรอเส้นแช่น้ำอ่ะกินได้บ่เส้นแช่น้ำ
เอากระต้มแม่
เบิ่งก่อน
เอากระต้มเลยถูกกว่า
เดี๋ยว
ชื่ออย่างเดียว
ซื้อเอ่อชิ้นไปซอยเย็น
ซอยเย็นซอยร้อนบ่ได้ปะ
อันบ่ได้มันบ่แม่นซอยฮ้อนเนี่ยเราต้องเอามือซอยเอา
ซอยเย็นเย็น
ต้องมาซอยใช้มือใส่เขียงเนี่ย
นี่
ซอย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 เย็นบ่ได้ต้องซอยฮ้อน
อือฮึ
เอาเขาจะมีเป็นซีนเย็น
<laughs>
งงอยู่ได้เนาะ
งงว่ะ
งอก
หยอกหยอกกับซอย
เป็น
อยากเด้อ
เย็นนั่นแหละ
เป็นคนแกงใด
มา
ใจเด้อ
เลือกซอยแน่บัดนี้
ใจ นี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศไปพี่น้องเอ้ย เราจะซื้อเครื่องแหน่ซื้อผักแหน่เนาะจ้ะเนาะ ซื้อผักซื้อหมี่ต่างๆ เราต้องสิไปซื้อร้านหน้าเนาะร้านหน้ามีผักหยังเนาะ
ต้องถามไปหมดเนาะ
ถามราคาพี่น้องถามราคาเออมีผักอันใดราคาเท่าใดนี่จานเราจะซื้ออยู่นี่เนาะมาแต่ละเทื่อซื้อนำเพิ่นตลอดเนาะร้านนี้เนาะ นี่ร้านเด็ดของเราเนาะร้านนี้
ไปใส่แล้ว
นี่เออ
ถามมาก่อนจะไปใส่แล้ว
เออตลอดนี่เนาะมานำซื้อนำตลอดนี่
ที่มาอันอันนั้น
เออเอาแม่เอาแม่เอาเฮ็ดชื่อเจ๊ละ
ซอยซอยสิ้น
ชื่อ
เนาะ
บอแมนเจียวเจียว
ซอยซอย
เดี๋ยวซอยมันจะมี
แมนแมน
มีผักอันแหน่
มีฮักอย่างแน่บัดนี้
มี เอาจับบ่เอาเอาใส่แก้ว เอาเอาเอามะเขือ
เจ็บแล้วได บัดนี้น่ะ
ผักสลัดจับบ่
ครับ
จับเอาจักโคกสองโคกเนาะ
ครับ
กลับใจเป็นคนดี
ครับใจเป็นคนดี
<laughs> ลิ้นนำเป็นตู้แน่
เอาเอา
แล้วก็ได้แล้วนี่นี่ซ้ำนี้ได้แล้วผักสลัดหลายโคตรบ่
เอาเท่าไหร่เนี่ย
เขาขายขีดห้าพันให้เจ้าเขาพูดแล้วขีดหกพัน
นั่นแหละเจ้าเอาเงินมา <laughs> ไปซื้อของ
จ้าเอาจับออกล่างให้ลูกบ่ผักข้าวทอกกับจับแค่
เออผักผักกะทอง
เอออันพักอันนี้ก็เอา
ผักใช้
พักอันนั้นแหละพักข้าวพวงพักอันนั้นแหละ
ผักข้าวทอกเออเอาแล้วนี่
มัดเท่าไหร่เนี่ย
มาห้าพัน
มัดห้าพัน
เออ
เพิ่นมามัดห้าพันเนาะ
ห้าพันอันนี้อันนี้ก็มาห้าพัน
อันเจ๊มัดออกบ่ได้ว่ะ
<laughs> มักเผ็ด
รอบนี้ให้แล้ว
เออแม่นเนาะแม่ค้าเพิ่นใจดีเด้ได้ยอกมาตลอดเราซื้อนำตลอดเนาะสี่ห้าเทื่อล่ะเรามา
แล้วก็
โอ้ย
ซื้อนำตลอด
อีหยังเนี่ยบัดนี้น่ะ
เริ่มเสียวเอาผ้าแถมให้ไปใส่แก้ว
นี่ แถมตลอดได้มามา
มักแตงนี่โลเท่าไหร่เนาะ
แจกอะไรลูก
เนี่ย
เต็ม
สาวพันน้ำขายสาวห้าไรสาวพันนะ
โลสามพันว่ะ
เออ
นั่นนั่นบ่เอาฮอตโล เอาเครื่องหน่วย
โอ้ยเอาเลยเขา
<laughs>
<laughs>
นี่แม่ขายพืชห้าพันไม่แถม
โดยขอบใจ
เอาเครื่องหน่วยได้ไหม
เอาเท่าไหร่ก็ได้
เอาก็ได้ก็ได้เอาเครื่องหน่วย
เอาจังไดสี่พันบอกไว้หลายคนคิดที่พ่อวะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งอันนี้
อันอันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
อันนี้โลเท่าห้าตัวนั้นสี่
อันนี้เท่าห้าอันนี้โลเท่าไหร่ก่อน
เก้าพัน
เอาเอาเอาโลสามพันนี่แหละ
เอาตัวนั้นมันรับโลกเขาเห็นบอกเขากินได้เป็นเขาล้างรับโลกเอาบอก
ตัวนี้เอาสามหน่วยเออเอาเอาอันนี้ก็เอาเอาอันนี้ก็เอาโลนึงเอา
ได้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 
อันนี้เอาครึ่งโลก็ได้
สี่โลเลยสี่โลหกสิบ
แม่เนาะอยู่ตลาดหัวขวาคือเก่าพี่น้อง
ตลาดท้องครัวพี่น้อง
ซื้อมาซื้อแถวนี้ได้เด้ออันแถมฟรีพี่น้องแถมให้บักหลายๆเนาะ
แถมฟรีพี่น้อง ร้านเก่าร้านเดิมหั้นเนาะ
แม่น
เอามาต้องซื้อเพิ่นตลอดพี่น้องเพิ่นแถมตลอดพี่น้อง
แถมให้ตลอดเนาะแถมหลายกว่าซื้อเนาะ
แถมตลอด แถมหลายกว่าซื้อ <laughs> นั่นแหละ
หัวสีไข่ก็แถมมาพันให้ซื้อ
หัวพริกไข่ แถมหมด
มัดหนึ่งนี่แถมมาอีกมัดหนึ่งเนาะ
นะ เออ
เออ
ถ้าว่าใครไปไกลมาต้องมาซื้อเพิ่นพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ข้างหน้าเลยเนาะต้องมาซื้อเพิ่นตลอดพี่น้อง
แม่น อยู่โซนข้างหน้าเลยเนาะ
นี่อยู่โซนข้างหน้าในบ่
แม่น
ย่างไปย่างมาก็จะลืมพี่น้อง
มาพี่น้องมาซื้อ
จะมีสองสามคนเพิ่นนั่งเลยเนาะพี่น้องนั่งอยู่คนละข้างหั้นแหละ
ไม่เชื่อเลยเอาขึ้น
สองสามคนพี่น้องเนี่ยเขาจะมาแบบสองสามคนแล้วนั่งคนละข้างคนละแจเนาะจะนั้นแม่ค้าเพิ่นเนาะแม่นบ่ส่วนหลายก็แบบว่าอยู่โซนข้างหน้าเนาะ
นี่ก็จะเป็นผัก ผักกาดห่อเนาะแล้วก็หัวปี
ของของฟรีก็มีเนาะ
หัวปีเนาะแล้วก็จะเป็นหัวข่าหัวขิง
ครบชุดเนาะเพิ่นขายแม่นบ่
เนาะอยู่ห้านนี้เนาะที่เป็นเครื่องลาบเนาะ
หมูแตงกับลาบ
ลาบกับอ่าลาบซีนซอยจุเนาะเอ่อมาเอาอย่างนี้เนาะจะเป็นหมักพริกหมากเขือเนาะหมากเผ็ดเนาะอันนี้ก็หมากอย่างบูรู้บูฮู้คือกันเนาะอันนี้นะ
เออ อืมผักกอกบ่
หมากกอกเนาะน่าจะแม่นหมากกอกเนาะแถมมาให้เนาะยกจนบ่ขึ้นเนาะเอาไหมเนาะ
แถม
แม่นยกจนบ่ขึ้นเนาะใช้เงินใช้เงินไปเนาะเจ็ดสิบพันเด้อพี่น้อง
ยี่สิบพัน
ให้บักลายแล้ว
หมดหลายเนาะ
ให้บักหลายเพิ่นว่า
ไปไปมาอื่นต่อเนาะ
เงียบพี่น้องเอ้ยอันนี้กำลังย่างพี่น้องย่างเลาะตลอดเลาะตลาดตะลีพี่น้องนี่ขนาดนี้เนาะ
ตอนนี้เนาะก็ยังขาดอันนึงพี่น้อง
ย่าง ขาดอันหนึ่งขาใจ
กดไลค์กดแชร์พี่น้อง
<laughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ยย่างมารู้สึกว่าคนหลายแรงพี่น้อง
ไปทางไหน
คือเราสิย่างออกทางนี้โค้งเนาะไปทางซ้าย
ตรงไปทางไหนออกไปทางหุ่นเนาะ ไปคนพี่น้องไป
เอ้เราซื้อหลายแล้วพี่น้องเออเครื่องของก็ซื้อหลายแรงเนาะหลายแรงอีหลีพู้นแต่ว่ารถเราอยู่ข้างนั้นแต่เราย่างมาข้างนี้เนาะย่างมาคนละโซนกันเนาะ
งานเนาะ
โอ้ปลาแห้งเนาะเบิ่งโซนปลาแห้งพี่น้อง
อันนี้นมเท่าไหร่เนาะสี่สิบบาทสี่สิบพันพี่น้อง
เออ สี่สิบพันกีบเนาะ
มีจากหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหน่วยเนาะ
สิบหน่วยพี่น้องสิบหน่วย
หน่วยสี่สิบพันกีบ
สี่สิบพัน กันอันหน่วยเออเฮ็ดนี่
อันนี้เฮ็ดอย่างวะนี้
เฮ็ดหยังเอ่ยเนี่ย
จะเอาไปคั่วคุณบ่อันนี้เฮ็ด
เฮ็ดหยังเอ่ย
เฮ็ดคั่วเฮ็ดอย่างเนาะเฮ็ดคั่วโลเท่าไหร่
โอ้
โลเท่าไหร่
<laughs>
โลสองแสนห้า
สองแสนห้า <laughs> เห็ดปวกพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นหอยหอยหวานเนาะ
อ๋อ
นี่กันเนาะ
หอยหยังบ่รู้เนาะอาหารการกินพี่น้อง
ก็คือเป็นเขียดแห้งเนาะ
เขียนแห้งก็มีเนาะ
เขียดแห้งปลาแห้งเนาะ
ครบสุดเนาะ
มีแต่แนวกินเนาะ
ปลาเนาะ
โอ้นี่เด้ๆผู้ใดอยากได้คาเนาะเนาะแม่นบ่
อืม
เออนั่นแหละนี่มาซื้อที่นี่เลย
ข่า อืม นั่นแหละ
คา
ถ้าบ่เห็นคุณค่าต้องมาซื้อข่าเนาะ
ตอนนี้บ่มีคาตัวหน้าสิมีคุณค่าด้วย
นี่ไป
มาโซนนี้เนาะโซนนี้ก็จะเป็นพวกผักอันนี้อันนี้ตามเท่าไหร่เนาะที่พันอันนี้ก็สองเอ้ยเนาะขายเพิ่นว่าอันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ผักอหย่างเนี่ยผักควายผักควาย
สองเอ้ยน้อง หญ้า ผักควาย
กินได้วะ
กินได้
ฉันคอยก็ต้องเป็นควายนั่นแหละ
<laughs>
โลเท่าไหร่ก็สิบพันว่ะอันนี้มีอันนี้ด้วยเนาะแกงแกงมันต้องใส่อย่างเนี้ย
จันสิบพันกีบ ได้แล้วเนาะจัน
อันนี้เดี๋ยวผักอย่างเนี้ย
ผักผักหวานเออนี่
พาดเท่าไหร่
เอาเนี่ย
เอาอันนี้เนาะ
อืมผักหวาน
เอาพาดออกได้บ่เอาแต่อันนี้ห้าพันได้บ่นี่เอาพาดแดงนี่ออกพาดสาวพันแม่นหรอ
<laughs>
พาดสาวพันแม่นบ่นั้นเอาพาดออกเด้อจะได้สิบพันเอาเป็นอันพักเด้อ
แกะ
<laughs>
<laughs> เมื่อยนำเด้เนาะ
เหนื่อยนะ
<laughs> โอ้อันนี้เห็ดขาวจันเนาะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยฮะสามพันสามพันคือกันเอาหาดออกคือเก่า
เอาหาเราคือเก่าบ่เอาเนาะเราเนาะ
<laughs> บ่เอาแล้ว
อืมบ่เอาแล้วเรา
ขาดก็บ่ให้เออ
อืมหาก็บ่ให้
อันนี้อย่างเนาะเนี่ยโอ้เฮ็ดเพาะว่ะ
แม่น
มากเมียงเฮ็ดเพาะ
<laughs>
โลเท่าไหร่เนาะโลแสบแสบเนาะ
สวนสนุกมาโถ่หนักเติบเนาะ
ดีบ่นักดอกเนาะ
<laughs>
อันนี้คือเป็นอีหยังวะ
อึ่งบ่อึ่งไข่
อันนี้เป็นเขียดว่ะอึ่งเนาะเป็นอึ่ง
อึ่งไข่เนาะอึ่งกงเนาะเข้าตลาดพี่น้องโอ้บ่ได้นั่นเนาะจันอันนี้เกมเด้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องอันนี้ผักหมี่ซีซอมพี่น้องครบสุดเนาะ
อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ไล่บ่หน่อหน่อหยังนี่หน่อสางไทยหน่อสางไทยสางไทยหรือสาง
อันนี้แม่น
ใช่ไหม
ครบสุดแม่เนาะ
อันนี้อีหยังเนาะอันนี้ อันนี้อีหยังเนาะฮะใบขี้เหล็ก
อัน เออ
โอ้อันนี้ว่าใบขี้เหล็ก
แม่น
ถ้าอยากได้ผักไอ้ผักคันจองบ่
ใบ ผักกะจองนี่ติ
ขี้เหล็กมะเขืออีหยังเนี่ยมะส้มป้อมเนี่ย
อือ
มะแข้ง
<chuckles> มะเขือ มะแข้ง
มาอันนี้เนาะแล้วก็โซนนี้ก็สิเป็นไข่เนาะเป็นไข่เป็นหอยเป็นเห็ดเป็นหน่อไม้เนาะ
เออ เป็นหน่อไม้เป็นเห็ดไปย่างหุ่นเราเนาะ หาพุ่น เลาะได้เลยพี่น้องงานนี้พี่น้อง
แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นพวกขายเนาะ
ขายเสื้อขายผ้า <chuckles> แล้วก็ออกพู้นเลยบัดนี้เนาะ
เครื่องเนาะ ก็จะเป็น
พู้น เลาะพี่น้อง เลาะเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย กว้างเติบอยู่เนาะตลาดนี่ก็ กว้างเติบพี่น้องเด้อ
อ่าอันนี้เท่าไหร่เนาะสามพันเอาถาดออก
<chuckles>
สิบพันแม่นบ่
เออ
ถาดสามพันบ่แม่นหวะ
อืม เขาเอิ้นว่าเอา เอาบ่
ถาดออกจะได้สิบพันเนาะ
<chuckles> เออ
อันนี้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย มัดสิบห้า
หมากไฟเนาะ
เอามาที่ไหน มาแต่มักไฟ มาแต่มักไฟ มาแต่ใส่เนี่ยมาแต่ <laughs> มาฐาน
<chuckles>
ซีมมึงได้บ่
เออ
จุกเท่าไหร่เนี่ยจุกสิบห้าขอซีมเนาะแซบแล้วบ่เอาบ่แซบแล้วเอา
<laughs> จั่งใด
ซีมแล้วต้องได้เอาเนาะส้มๆหวานๆเนาะเอา
ไฟแซ่บได้หงเลย
เอามัดหนึ่งเด้อ
ไข่มันด้วยเจ้าของแล้วนะ
เอามัดสิบห้าแม่นบ่เอาเป็นหน่วยบ่ได้หวะ <laughs> บ่เอาเป็นหน่วยบ่ได้หวะแม่เอาว่าสิเอามัดออกสิได้หน่วยห้าพันเออสิได้หมดหน่วยนี่ละห้าพัน
ไปพี่น้อง ซื้อนำกันพี่น้อง
ตอนนี้เนาะก็ซื้อเครื่องแนวกินเนาะแนวอยู่แนวกินเนาะในตอนแรกเนาะเอ่ออยู่ตลาดหัวขัวคือเก่าพี่น้องเนี่ย
พี่น้อง เบิ่ง ซื้อตะไคร้ต่อ
ยกกันสิบ่ขึ้นแล้วเนาะเออหมักไฟเพิ่นว่ามัดเท่าใดเพิ่นว่าเออเอามาจากใส่มาแต่ต้นมันเนาะเพิ่นว่า <laughs> โดนเข้าไปเต็มคาราเบล
เนี่ยเต็มคาราเบลไปเลย
<laughs> ตอนนี้ก็ย่างหารถก็เนาะกลับหารถก็เนาะได้มาหลายสิ่งหลายอย่างเนาะคลิปนี้ก็สมมาหาควรแล้วเนาะก็สิได้ไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะเอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคิดปากหลายไว้เนาะนี่แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะพี่น้องเนี่ยอยู่ด้านเทิงนี่เนาะ
เตรียมไปแล้ว จริงเหรอ
เพื่อคลิปหน้าเนาะเชื่อจะเจะลงคลิปหน้าเนาะจะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเจ้าเนาะ